เหตุผลที่พ่อใหญ่เลือกที่จะออกหน้าอย่างเปิดเผยแต่ไม่แบบไม่โฉงฉางไม่เสียงดังไม่ตะโกนกูเชียร์แต่กูไม่ตะโกนจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องเป็นการป้องปรามไม่ให้ฝั่งแป้งมันเนี่ยโตมากเกินไปอย่าลืมว่าแป้งมันไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขเป็นลูกบุญธรรมที่รับเข้ามาใหม่
อา
อา
จากสีน้ำเงินนะครับย้ายเข้ามา
ครับ
นะครับแล้วก็เขาคุมสสตั้งแต่โคราชศรีสะเกษเว้นไว้แค่บุรีรัมย์สุรินทร์นะมั้ง
อ
อืม
นะครับ
า
มาจนถึงอุบลโคราชคือเอาง่ายๆเส้นสองสี่ถนนเส้นสองสี่เนี่ยเขาคุมสสมา
อืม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 
ครับ
มากันเกือบทั้งหมดละดังนั้นถ้าพ่อใหญ่อยู่เฉยหรือว่าปล่อยให้บ้านแป้งมันโตเกินไปเนี่ยอำนาจต่อรองภายในมันจะสูงเกินไป
อื
อืม
อย่าลืมนะว่า
ม
ปีหกหกเนี่ยก็มีความพยายามที่จะเข้ามาสู่เพื่อไทยในการส่งสส ลงในนามเพื่อไทย
อืมอืม
แต่ถูกกีดกันถูกกีดกันจากภายในจังหวัดอุบลนั่นแหละคือฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกันตอนนี้แหละฝ่ายที่แข่งขันกันอยู่ตอน
อา อ
อ๋อโอเค
นี้แหละ
า
ถูกกีดกันจากฝั่งนั้นแหละ
ๆๆอา
อะฮะ
เขาก็เลยตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาสั่งสอนเลยว่าต่อให้ไม่ได้อยู่ในร่มสีแดงเขาทำร่มของเขาขึ้นมาเขาก็ส่งจนชนะ
อื้อฮือ
โดยให้คุณกังฟูเป็นคนออกหน้า
นี่ไงมีกำลังภายในเออ
แล้ว แล้วก็ทำสำเร็จเสียด้วยสิ
แล้วก็ทำสำเร็จแบบถล่มทลาย
เออ
โอ
เอ
นะครับ
้
อ
แต่ทีเนี้ยที่อุบลเนี่ยมันไม่ใช่การวัดพลังส้มแดงละมันคือการวัดพลังในการบริหารจัดการเครือข่ายองค์กร ของบ้านใหญ่
อืม
อา
นะครับว่าบ้านใหญ่ที่จะดึงคะแนนสู้กันผ่านการใช้กลวิธี แบบที่ชำนาญกันเนี่ย
ครับ
นะครับมันจะเทไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งไหมถ้ามันไม่เทไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งขาดมันจะเป็นโอกาสของส้ม
อืม อ
อืา
ที่จะเป็นการเมืองแบบกระแสดังนั้นถ้ากระสุนไม่มีกระสุนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบยิงเข้าแม่นแบบเข้าเป้ามากๆแบบถึงสามแสนแต้มอัพเนี่ยเป็นโอกาสของส้มแน่ๆ
ม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ใครอยู่อุบลเรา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 เชื่อว่าคนอุบลได้ฟังปราศัยแน่ๆอาจจะได้ไปดูทั้งสามพรรคหรืออาจจะไปดูพรรคใดพรรคหนึ่งผมคิดว่าคนอุบลไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะได้เข้าฟังปราศัยเพราะปราศัยมีทุกวันทุกพื้นที่
โอ้โฮ
ไม่แดงก็เขียวสลับกันปราศัยอย่างเงี้ยแล้วส้มก็มีบ้างอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
อา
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 ถ้าเป็นปราศัยที่มีเวทีคนเป็นพันขึ้นนะแต่แบบเวทีสี่สิบห้าสิบคนยี่สิบคนตามศาลากลางบ้านตามศาลาวัดอย่างเงี้ย
อา โอเค
อืม
ส้มก็มีเกือบทุกวันเหมือนกัน
อ
อา
นะครับแต่เวทีระดับพันขึ้น
า
สองพัน สามพัน ของเขียวเขามีทุกวันของแดงเขามีทุกวันคนอุบลเนี่ยผมเชื่อว่าอยากให้มีการเลือกตั้ง ทุกเดือน
<laughs>
<laughs>
จะได้แข่งขันกันเยอะ ๆอาโอเค
จะได้แข่งขันกันจะได้
เออ
อา
แข่งขันกันเยอะๆ
เออ
อ๋อ <chuckles> เฮ้ย มันทำไม ไม่ออกท่านั้นล่ะ
เออจะได้แข่งขันกันเยอะๆ